ครับสวัสดีครับสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านนะครับ ที่คิดว่าแอร์ตัวเองไม่เย็น แล้วคิดว่าจะเปลี่ยน capa แอร์เลย เรามาเช็คก่อนดีไหมครับ ว่า capa แอร์เราดีหรือไม่ดี โดยการที่เราวัดค่า capa โดยตรง เริ่มจากที่เรามีอุปกรณ์ตัวนี้ มิเตอร์ดิจิตอล Unity นะครับ ที่สามารถวัด C คอนเดนเซอร์ได้ เราบิดมาที่ตำแหน่งนี้นะครับ ทีนี้เราจะทำการวัด ค่าให้ดูนะครับ อันนี้คือตัวที่ว่า 55 ไมโคร 55 ไมโครนะครับ ที่ลูกค้าที่ว่าเสีย ครับ ลองดูนะครับ มิเตอร์ขึ้นเท่าไหร่ครับ 55.2 ค่าตกลงไปประมาณ 2 กว่า 2 ไมโครจุด5 2.5 ไมโครครับทีนี้เรามา test กับตัวดีตัวแท้ อันนี้ตัวแท้เลยนะครับ ที่อมรมีขายอยู่ยี่ห้อนี้ครับนะครับ 55 ไมโครเหมือนกันนะครับ จะบวกลบ 5% ครับเราลองวัดกันดูนะครับ ปุ๊บขึ้น 55.8 จะบวกลบ 5% นิดหน่อยครับ จะมากกว่า 55 นิดนึง สามารถสตาร์ทออกได้ครับ ไอ้ส่วนที่ว่าค่าตกเนี่ยที่ลูกค้าบอกอาจจะไม่เย็น แต่ทำงานนานไปนานๆปุ๊บ ค่าที่มันสตาร์ทมันจะเสื่อมลงทีนิดทีนิดทีนิดทำให้คอมไม่สามารถสตาร์ทออกได้ อันนั้นคือสาเหตุของแอร์ที่ไม่เย็นคอมไม่สตาร์ทครับ โอเคนะครับครับ